อืมฮัลโหล
แล้วถ้าตานี้แพ้อะพี่
TFT ดิวะ
แล้วถ้าเกิดชนะ
ก็เล่นต่อเลย
อ๋อก็คือแพ้เลิกชนะเล่นต่อ
เออแพ้เลิกเล่นจนกว่าจะแพ้ไอ้เหี้ย
Reloading. Reloading.
ขอ skin หน่อยครับ
มีกระสุนบ้างอ่ะอันนั้นอ่ะ
มีพี่เอาไม่มีเพลงพี่แบงค์ไม่ได้อัพหรอ
Placing alarm bot.
อ้าวเหรอ
ใช่โอ้พี่แบงค์
อ้าว
โอ้
อ๋อ
โอ้
นะ
โอ้เพลงก็ไม่มีมีแค่เอฟเฟกต์ปืนโอ้ตายแล้ว มี
เฮ้ยบี
มีไม่จริงนี่หว่า ไอผมพารานอยา เข้าซ้ายไปสอง
เฮ้ยเจมส์ช่วยกูสิเจมส์ไอ้เหี้ยนัดไหน กูเปลี่ยนแม็กอยู่ กูยิงจนหมดแม็กอะตะเกียยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
พี่เมื่อกี้ผมไป
Spike planted.
เดี๋ยวแก้มือให้
แก้มือ
One enemy remaining.
อีกตัวอยู่แค่ไหน เออตายไม่เฟรไม่ได้กูด
พี่เราเห็นมุมผมว่าผมกินขวา
มึงรู้ว่ามึงยืนเป็นเพื่อนกูเลยจนเจ็ตมาอยู่ชิดใกล้ชิดกว่ากูอีกกูนึกว่าเจ็ตเป็นเพื่อนกูอะตะเกีย
โอ้หันไป
กูใส่ไปหมดแม็กไอ้เหี้ยไม่โดนเลย
พี่แบงค์รู้ไหมแล้วว่าผมหันไปยิงเจ๊อะผมยิงขวาไม่โดนสองนัดอะแล้วก็แบบผมก็ยิงยิงยิงจนกระสุนหมดแล้วก็ไม่โดนเลย
ไอ้เวรนี่
ไม่โดน
มึงนี่มันเด็กเหี้ยจริง
แล้วพี่แบงค์ก็ตายแล้วผมแบบจะไปช่วยแม่งสี่ตัวลงกระโดดลงมาพร้อมกันเถอะพี่
Turret out.
ก็เลย
รอดก็หาเลยไอ้เวรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเจ็ตแม่งเดินเป็นเพื่อนกูเลย
ผมไม่รู้ผมได้ยินเสียงข้างๆคือล่าสุดเห็นพี่แบงค์ไงอุ้ย
Wiedersehen.
เอาละ นี่ไง one way ปะล่ะ
มันเวเหี้ยอะไรปิดกู
I think one stop mid.
เอา
เวน
มันเอา one way ไม่ได้หรอ เฮ้ยเมื่อก่อน one way ได้ มุมมันน่ะ ไปขวาแล้วพี่ mid เจอ
One enemy remaining. Spike down B.
ตัวสุดท้าย
Flawless.
ไอ้เวรไอ้เจมส์
My quiver is never full.
พี่มัน one way ไม่ได้แล้ว
เออ
Enemy spotted A.
Low, low, 110.
Spike down A.
KJ 1 HP.
เจม
Two inside.
One enemy remaining.
เจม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 
They're all dead? I have more tests to run. They're losing heart.
ผมไม่ตายได้ไง
มึงมีกูอยู่
คือ ไม่ใช่ คือผมอะ warp มันแพนนี่ ผม warp ลงนี่ ผมควรจะตาย ผมไม่ตาย ได้อย่างไร
Placing swarm grenade. Placing
เฮ้ยมัน one way ไม่ได้
ไม่ can buy.
มัน one way ไม่ได้แล้วจริงเหรอ
Placing sentry.
ก็ตะกี้อ่ะมันก็ลองดูแล้วมันก็ไปดูซะว่าวันเวหรือเปล่า
เอ้ยไม่ได้แล้วพี่มันจมไปเลย
แล้วมันก็ไปปิด <laughs> เช็ดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Smoke me.
ไอ้ทะเล ทูมิดเจ็ดเจ็ดแอนโอเมนมิดดีเมนนะ เนี่ย เจมมันอยู่สองที่นี้เลยตรงปิงอ่ะ
อ่ะฮะแต่ว่ามุมผมไม่เห็นมุมผมไม่เห็น
โอเคโอเค มึงดูเข้าไปช็อตอ่ะอยู่
Three mid, three mid.
เฮ้ยเอาเห็นได้ไงอ่ะ
Parasite. Cutting their vision.
โอ้ย
โอ้โห แต่ละท่าน เอาออกไปทิ้งด้วย
โอ้ A พึ่งพับ
เอ go A.
Coming A.
A A A พึ่งพับเลยพี่ เข้า A เสียงเดิน
Many A, many A.
30 seconds left.
สามตัว A หน้าพี่แบงค์เจอด้านขวา ไม่ใช่หน้านี้ อีกหน้าหนึ่งเนี่ยหน้านี้แหละ
Spike planted. Last player standing.
นี่ไงไม่เจอ
Find them.
เต็มเต็มเลยมิดไอ้เหี้ยเก็บเอาไปจากเจ็ด
Scanning ahead.
ไม่เจอพี่
เออเนาะแล้วตะกี้คิวจอยยิงนี่น่าจะพ่อใครอ่ะ
<laughs>
Thrifty.
อุ้ย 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 เดี๋ยว เอ้ย แล้วสแกนไม่เห็นได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เอ้ยมุมนั้นมันสแกนต้องเห็นนะ
ไม่รู้อ่ะ
Enemies close. Eyes up.
ไม่หรอก มันอาจจะสแกนมุมพลาด
Turret out.
เห็นชนะติงนิ่งนิ่งนิ่ง
เน่ง เน่งเน่งเน่งเลย มันไม่ได้จริงเหรอวันวีอ่ะ ผมพยายามให้มันได้ดีกว่า เฮ้ยนี่
สโมก
เฮ้ยได้พี่แบงค์ แต่ว่ามันต้องไปวงเขียววงแดงไม่ได้
Gonna go A.
โอ้ยเข้าซ้ายมาสอง
I think what is
โอ้โห bro ลี inside
Spike planted.
Back side one one back side Omen.
Last player standing.
อะ มันมั่วอย่างงี้ก็ได้
มันรู้อยู่แล้วรู้มันรู้
มันมั่วพี่
เพื่อนแจ้ง โอ้โหมั่วก็บ้าละเพื่อนแจ้งก็ได้ไหม
You can trust my bots. Only malfunctioned like one time, and honestly, she won't miss
มันมั่ว
มีแต่ไอ้พวกกากาอย่างเงี้ยแหละที่พูดว่ามั่ว
เฮ้ยมันมั่ว
มึงนี่นะเถียงคำไม่ตกฟากไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยแต่ผมวันเวได้แล้วเว้ยแต่มันต้องแบบเออนี่ มุมนี้
Turret out.
ยังอีกเนาะ
แต่ได้แล้วได้แล้วเรามีได้แล้วจริงๆไม่มีเฟกเลย พี่แบงค์ peek ได้ถ้าพี่แบงค์จะ
อืมนะ
peek อะ
เหรอ
ใช่ใช่
อืม
บีอาเกนนะ
B B B B
เดินมายิงอย่างนี้เลยเหรอ
Yikes. What am I doing?
Yikes. What's this? My ult's ready.
กูไม่เห็นได้ไงวะ หรือว่า timing วะ
They demand a fight. Who are we to disobey?
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Placing sentry.
เฮ้ยมันเป็นวันเวยากจังวะ เมื่อก่อนแดงๆมันก็ได้ไม่ใช่เหรอไม่แดงๆมันไม่ได้หรอ เห็นปะพี่แบงค์
เออมันเวได้ละ เอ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 
Nowhere to run!
Last player standing.
มันเล็งจริงด้วยนั่นน่ะ
Oh!
เฮ้ย เป้าไม่ตรงหัวเหรอได้ไง
ผมก็ไม่รู้กันแต่ตอนนี้ผมแบบว่ายิงโดนแล้วไม่โดนหัว
Just let them try to catch me.
เอ้ยนี่ดันกันนี่ดันกันน้อง
Two A main.
I have recon.
30 seconds left.
Top mid, top mid, top mid.
They go in mid.
Yeah.
Cover going out.
A shot, A shot, A shot, A shot.
Stealing sight.
เอ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะโซว่า
10 seconds left.
Two gen, two gen.
A shot and gen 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 Gen
Spike planted. One enemy remaining.
A shot.
The spike is defused.
มันรู้ได้ไงอ่ะโซว่าเสียงหลุดเหรอหรืออะไร
I got your backs.
เรียกได้ว่าเช็คทุกซอกทุกมุมโซว่าเป็นคนละเอียด
I have extra money if anyone needs.
Can I get this?
Placing alarm bot.
Two side, two side.
One enemy remaining.
Last side.
Spike
I am droning, I'm droning, bro.
Deploying drone.
Nice.
ดูทรงแล้วน่าจะได้เล่นต่อไหมพี่คิดว่า
ไม่อย่าลืมนี่ด่านกันไอ้เหี้ยเรากันได้เท่าบุก
เหลือแต้มนึง
Last round in the half.
Blinding. Shadows traveling. Cover going out.
อุ้ย โอ้โห ตรงกลางนี่เลย
Can you wait for Jet and Reyna to wait for them, wait for them. They'll do something. We can go B. There's all there. Everyone's A.
A หมดเลย พี่
I'm going B, bro. Can you go B?
A A A หมดเลย
Okay.
Spin the round. Jet's in a good position.
Take my
I took the marshal. I took the marshal Jet. I'm planning for lane.
Placing alarm bot.
I have recon.
Placing sentry.
I'll wait for you, Jet. I tagged 100. Yellow.
One enemy remaining.
Nice. I think the other one's mid.
Recalling my bot.
Main.
ชันเลย
Swipe those biometrics.
พี่แบงค์เปิดแฮกแล้วดิ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิ
They know pain. They can't begin to
พี่แบงค์เปิดแฮกแล้วเหรอพี่
อย่าบอกเขาดิอย่าบอกเขาดิ
อ่า
ไอ้ทีมันจน
ผมก็จน0 บาทแล้วนะ
Close shorty. Went back, went back.
A short, A short, two A short, two A short.
Low. One more in smoke.
Wait, one more in smoke.
100 Omen. Last in shot.
I think he's in this.
Right here.
Here.
Yeah, he's
Here is dead.
One in main, one in main, one heaven.
A.
Main and heaven.
One enemy remaining.
That's main.
I have the spike. Cover going out.
Low, low, low. 100.
Spike planted. Not.
I had a gun. Gun on my body.
Bomb grenade out.
Nice. Gun on my body. On your left, bro.
Stay close. Need a drop. Thanks.
Do you wanna upgrade, Killjoy? You can have my Vandal.
ยิงแม่นจนเพื่อนต้องให้
Out.
เจมคิดว่าไงนะ
ก็แบบว่าก็แม่นจริงนะพี่แต่ไม่เท่าผมอะ
Come into the unknown.
เป็นไงเป็นไงขิงละหนึ่ง
Stealing sight.
Cutting their vision.
Cover going out. Shadows traveling.
Revealing area.
Spike here.
Spike planted.
CT.
One enemy remaining.
Ready.
Bro, I have ult, I have ult.
โอ้ย
Dead? I have more tests to run.
ถ้าวันแท็บจะเท่กว่านี้รอเล่น
โอ้โหสภาพกูยิงโดนก็เก่งแล้ว
Figuring out how.
เก่งมากครับพี่แบงค์
เฮ้ยธรรมดาเนาะ
Need a drop. Thank you.
แต่ว่าไม่เท่าผมนะ
Placing sentry.
ให้เด็กมันโตก็ได้
ให้เด็กโต
To B.
There.
You want me to door? You want me to dart here? I'll dart here.
ไอเสียงโซว่าแม่งเหมือนเสียงใครอะไรหรือว่าแบบพูดในเครื่องบินเนี่ย
เออเหมือนอยู่นะพี่คิดว่าผมแบบว่า
Cover going
เป็นคนขับเครื่องบินแล้วก็พูดอะ
Cover
เอ้า
going out.
แล้วก็ไม่บอกว่าจะบุกอย่างนั้นกัน
Blinding.
Alarm bot out.
Watch them run.
โอ้ยมันอยู่
Enemy remaining.
My ultimate is
mid เราส่วน mid เราส่วน mid ซ้ายพี่ได้เปิดผม
Enemy spotted. Mid.
เฮ้ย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 แปลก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 
You and me.
ไอ้เชี่ยเมากู
Double
Yeah, holding it.
อยู่คนละมุมมันไม่เห็นเหมือนกันนะ
Enemy spotted.
เฮียเมากูเป็นอะไรเมื่อกี้
Strike
ไม่มันจังหวะแบบกล้ามเนื้อกระตุก
Breaks the rest
กำเนิดกระตุกเอาละ
I have off
This.
Can be again bro.
You can request just.
Need a drop.
Thank you.
Turret out.
I'm gonna dart three.
They're weak.
แล้วผมว่าผมรู้สึกตัวเองว่าเล่นกาวมากมากเลยนะแบบกาวอะ
แต่ฟูเดที
Feeling sight.
Scanning ahead.
ไม่มีใครยิงสแกน
Shadows traveling.
Placing swarm grenade.
Shadows traveling.
Swarm grenade out. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Area clear.
Spike planted.
Market market.
Two market. Oh.
Last player standing.
One market one city. โอเค
มันเอาสองตัวเลยสองเป้า
Everyone note down your observations, then let's run it again.
ทีมนี้แม่งยากจังวะไอ้เหี้ย
Alarm bot out.
Deploying drone.
Reload. Cutting their vision. Enemy spotted.
Cover going out.
Still in sight.
Cover going out.
Enemy spotted.
Stealing sight.
I'm blind.
Resource.
โอ้โหมีโอกาสได้ยิงเขาก่อนแท้
Planted.
ๆไอ้ไม่สุด
Enemy spotted A.
โอ้
One enemy remaining.
ไอ้เพื่อนเอ็ด
ทำไม Nice aid bro.
When I want something, I
เอ้ย คือทำไมกูเดินยิงใช่ป่ะ
My ready.
That was incredible, Reyna.
แล้วแบบ เขาเรียกว่าไงดีวะเออ
The monster.
เอ้า ทำไมพี่ทำไมพี่
เออ เออไอ้เหี้ย กูกะจังหวะไม่ค่อยเป็นเลยว่ะแล้วแบบจังหวะให้มันแบบไปหยุดอะ
เรา เราไม่ได้เล่นนานพี่เราไม่ได้เล่นนานเราแบบว่าเนี่ยเพิ่งมาเล่นเนี่ย
เรากากก็บอกเรากากไอ้บ้า
เราไม่ได้เล่นนานพี่
Get out of my way.
Revealing area. I am the hunter.
Shadows traveling. Shadows traveling.
ไปก็ได้ เยอะเกิน
โอ้โห
Last player standing.
เริ่มแปลกๆแล้วเริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น
Omen half.
Spike planted. My ultimate cover going out.
เพิ่งวิ่งเกือบไปบอกว่าทีเดียว
Silence. Annihilate.
เฮ้ย
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้
Never mind, guy.
โอ้ my god
สวยแล้วไอ้เกมอีกนิดเดียว มาเลย
มาแล้วแก
เจมาแล้วไอ้เจมาแล้วกูมีใจเล่นแล้วตอนนี้
Got this.
โอ้ยนิดเดียวนะนิดเดียวโอ้
Spike down A.
มันเดินออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ช็อตเลยนะ
Blocking sight. I got the spike. Spike's down.
Last player standing.
เอเมนเอเมนเอเมน
Top heaven.
ไป
อ๋อ no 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 heaven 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 อุ้ย
ว้าว
คมคมคม
อ้าวทำไมมันอ๋ออันนี้คือโดนยิงแตกแล้วอ๋อ
มันพังไปแล้วพังไปแล้ว
Match point.
เอาว่า
เอาเว้ย
น้อง น้อนมาพี่มานะ
เอ้ยเอาเว้ย
I need this.
เอาว่า
Thank you. Blinding. Watch them
Nowhere to run!
Begin. Spike planted.
You should run.
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเมนแม่งรู้กูสาจะเล่นรักไก่หน่อย
Reyna short.
One enemy remaining.
Cover going out.
เออ heaven heaven heaven
Blocking sight.
On ping on ping on ping on ping เฮ้ยโดนไปโดนว่ะ
Attackers win.
Rest now. I will keep watch.
งานยัง ไม่เสร็จโอเคโอเคตั้งใจทำงานจ้า
เอาวะ นี่พวกเราก็เทพ Ascent เนี่ยว่ะอย่างเงี้ยเลือกเป็น map เราเดียใช่ไหม
จริง จริงเราไม่เคยแพ้ Ascent ไว้พี่ ไปเราว่าเราพอก่อน เดี๋ยวก่อนที่มันจะ เละมากกว่านี้
เฮ้ยเราก็เขียวอยู่ดีว่า อ๋อเราแพ้สามชนะสามแต่กูไดสอง
เฮ้ยพี่ได้สองแล้วนี่ไงบรรลุเป้าแล้ว
เอา ไม่กูไดสองตั้งแต่แรกและอีเวน
เอาเหรอ
เออตอนกูเปิดแรงมากูไดสองไง
โอเคไม่พี่ได้หนึ่ง
ไดสองยังจะเถียงอีก
ได้หนึ่ง เอาพี่เดี๋ยวผมแคปให้ดูเลยพี่ได้หนึ่งเพิ่งขึ้นได้สอง
นี่ไงไอตาแรกใช่ป่ะมันเป็นรูปไดสองแต่ว่าพอแพ้อะมันก็เลยลง21 เป็นเออมันเลยเป็นไดหนึ่ง
อ๋อพอแพ้ แล้ว แล้วตอนนี้กลับมาได้เท่าไหร่แล้วพี่
ไดสองเท่าเดิมน่า
โอเค
จะเข้าตอนเปิดแรงอ่ะเออ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวค่อยมาต่อนะ
อ่า
เย
ไอไอ้พวกใจสอบ
ใจสอง ผมไม่ได้ใจสอง
<laughs> อีทีได้เวน
เชิญครับ